ลุกหน่อย เดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะวันนี้นะคะข้างนี้คือข้างที่เราทำแล้วค่ะ ให้ดูช่วงโหนกแก้มตาหน้าผากขมับกรอบหน้านะคะ สวยรับกันทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆมาชมแป๊บหนึ่งนะคะเห็นชัดมาก ข้างที่ทำแล้วนะคะกับข้างที่ยังไม่ทำค่ะ ข้างนี้นะคะยังไม่ได้ทำนะคะ เราทายาฆ่าเชื้อไว้นะคะอาจจะเป็นสีเหลืองๆนิดนึงแต่มันเห็นชัดนะคะเห็นชัดดีข้างที่ยังไม่ทำเป็นสีเหลือง ข้างที่ทำแล้วเป็นสีขาวนะคะ ข้างไหนทำแล้วบอกเพื่อนๆเลยค่ะ
ข้างนี้ค่ะ
นี่นะคะชอบไหมคะคนไข้
ชอบมากประทับใจมากคุณหมอเก่งสุด
นี่มาจากไหนนะอันนี้เราต้องบอกเลย
ๆมาจากออสเตรเลียค่ะ
เห็นไหมคะเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศไทยนะคะอยู่ที่ไหนก็ไม่ไกลนะคะเชื่อหมออันนี้มาจากออสเตรเลียเลยนะคะรอเวลากลับประเทศมานานแล้ว <laughs> น้องบอกว่าโควิดนานเหลือเกิน อยากจะกลับมาให้หมอปั้นหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะประทับใจมากจากรอบที่แล้วต้องกลับมาซ้ำเลยค่ะรอบนี้
นี่นะคะข้างที่ทำแล้วนะคะจะเห็นว่าหน้าผากขมับละมุนทันทีนะคะแล้วก็ตายกแล้วก็แบวเลยเห็นเลยนะคะเห็นชัดมากนะคะแล้วก็ดูองศาของพวงแก้มค่ะสวยเปรี้ยวนะคะเฉียวแบบเฉียวมากเลยสวยมากเลยนะคะ แล้วก็กรอบหน้าเห็นไหมคะขามานี่หน้าห้อยเหนียงเต็มนะคะ <laughs> ขามานี่หน้าห้อยเหนียงจัดเต็มมาเลยนะคะดูฝั่งนี้ค่ะห้อยมาเลยค่ะเหนียงปิ้นออกมาเลยนะคะอันนี้เราบอกน้องว่าอย่าก้มเยอะค่ะอย่าดันเยอะนะคะเดี๋ยวมันมาเยอะนะคะฮาใช่ไหมคะหมอฮานะอันนี้คือข้างที่เราร้อยไหมเสร็จแล้ว ร้อยเสร็จปุ๊บยกเลยแน่นเลยใช่ไหมคะคนไข้
ใช่ค่ะประทับใจมากเห็นถึงความต่างอย่างชัดเจนเลยค่ะหมอ
ใช่ไหมคะอันนี้ลูกสาวหมอนะคะลูกสาวหมออีกคนหนึ่งนะลูกสาวคนโตนะคะแบบว่า
ก็สาวหมอนุ่นค่ะ
<laughs> มาถึงปุ๊บบอกเลยแม่เอาสวยๆ <laughs> ตอนฉีดก็แบบว่าแม่เอาสวยๆ <laughs> พอทำเสร็จปุ๊บ ตกใจเลยไหมคะสวยเลยไหมคะ
สมกับการรอคอย2 ปีที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ไหมคะโอ้โหนี่คือแบบเป๊ะมากนะคะ แต่ว่าสวยขึ้นเยอะจริงนะคะหน้าข้างที่ทำแล้วนี่คือเปลี่ยนไปเลยได้แบบที่ชอบไหม
ประทับใจมากแม่ จะ
<laughs>
ไปใครถามก็จะบอกเลยค่ะอทิตาคลินิกเท่านั้นค่ะ
ใช่ไหมคะ นี่สวยขึ้นเลยนะคะแล้วก็เห็นไหมคะว่าเราฉีดไขมันหน้าเด็กค่ะแล้วเราก็ร้อยไหมนะคะยกหางตายกพวงแก้มเก็บกรอบหน้ายกปากแล้วก็เก็บเหนียงหันด้านข้างโชว์เหนียงหน่อยนะ เห็นไหมคะใครที่บอกว่าเหนียงแก้ไม่ได้ที่นี่ทำได้ไม่มีรอยแผลด้วยเห็นไหมคะแล้วเหนียงของน้องก็หายไปในทันตานะคะแล้วก็หลังทำเสร็จไม่บวมไม่ช้ำเลยเห็นไหมคะ นี่เราฉีดไขมันโมมาแล้วทั่วหน้านะคะเราแบบว่า ตอนทำนี่เรายังแซวน้องอยู่เลยนะคะตอนนี้แบบว่าสวยไปแล้วนะคะ นี่นะคะสวยสู้ตายค่ะคุณน้องบอกอันนี้คือข้างที่ยังไม่ทำค่ะ เห็นไหมคะว่าย้อยหมดเลยเห็นชัดนะคะแล้วก็เหนียงก็ยังห้อยอยู่เห็นไหมคะ <laughs> แล้วดูข้างที่ทำแล้วคือสวยเปลี่ยนจริงนะคะสวยมาก สวยแบบเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะคะ นี่ได้หน้าใหม่กลับบ้านเลยค่ะ
คุณแม่ปั้นหน้าใหม่ให้ประทานชีวิตใหม่แล้วค่ะเจอเลย
<laughs> ใช่ไหมคะต้องมาอทิตาคลินิกนะ แบบว่าไม่มาไม่ได้แบบนี้นะสวยคุ้มค่ามากแล้วก็เปลี่ยนชีวิตเลยดีกว่านะคะดูหน้านะคะหวานขึ้นชัดเจนหน้านี้คือทำแล้วอ่ะ หน้านี้คือยังไม่ทำนี่นะคะ บอกเลยนะคะว่าฝีมือระดับอาจารย์แพทย์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะแล้วก็ราคานะคะ ไม่แพงนะคะเราคิดราคาสมเหตุสมผลนะคะแล้วเราก็ไม่ได้ขายของถูกค่ะเพราะของถูกอาจจะคุณภาพไม่พอนะอันนี้เราก็พูดก่อนว่า
ถูกต้อง
เราใช้ของมีคุณภาพราคาประหยัดนะคะราคาสมเหตุสมผล ของที่ถูกเกินไปบางทีมันก็อาจจะได้คุณภาพที่ต่ำเกินไปนะคะมันอาจจะประทานความสวยให้เราได้ไม่พอนะคะ คือเราก็อาจจะแบบว่าสวยตามราคาไปเบาๆนิดนึงแต่อันนี้คือคุณน้องนะคะพรีเมียมทุกรายการนะคะสวยเลยนะคะแล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะมีส่วนลดให้อีกนะคะขอราคาลดพิเศษลดให้
ใช่ค่ะคุณหมอน่ารักมาก
<laughs> ลดเต็มที่ค่ะขอแค่สวยก็พอ แค่ให้หนูสวยนะคะแล้วไปแนะนำเพื่อนมาก็พอ
ได้เลยค่ะ
นะคะนี่อุตส่าห์เขาก็แนะนำมาหลายคนแล้วนะคะคุณน้องแนะนำเพื่อนมาเต็ม วันนี้ก็มีเพื่อนมานั่งรอด้วยเพื่อนก็ทำไปด้วยนะคะในระหว่างรอ <laughs> เพื่อนบอกว่าไหนๆรอทำด้วยเลยนะคะเห็นไหมคะชัดมาก บอกเพื่อนๆอีกทีข้างไหนทำแล้วนะคะ
ข้างนี้ค่ะ
เห็นไหมคะชัดเลยนะคะดูตาหมอชอบนะคะชอบหน้าประมาณนี้เพราะว่ามันจะสวยแล้วก็ดูเปรี้ยวดูคมดูน่ารักอ่ะมันไปพร้อมๆกันแล้วก็ไม่โป๊ะจนเกินไป <laughs> หน้าเราต้องเหมือนสวยมาแต่เกิดค่ะ
ถูกต้องค่ะ
และนี่ดูหน้าฝั่งนี้นะคะนี่อันนี้คือหน้าเดิมอันนี้คือหน้าที่ควรเป็นนะคะนี่คือหน้าที่ควรเป็น <laughs> อันนี้เหมือนที่เขาชอบทำคลิปกัน <laughs> ที่ควรเป็นนะคะกับชีวิตจริงอันนี้คือชีวิตจริงค่ะอันนี้คือชีวิตจริงอันนี้คือหน้าที่ควรเป็น <laughs> เห็นไหมคะมาที่นี่สวยแล้วมีความสุขด้วยนะคะหมอจะอารมณ์ดีมากนะคะคนไข้ก็อารมณ์ดีด้วย
คุณหมอ friendly มากค่ะ
มีคนถามเคสนี้ทำอะไรบ้างเรามีร้อยไหมค่ะเรามีร้อยไหมยกหางตาเห็นไหมคะว่าตายกขึ้นร้อยไหมยกพวงแก้มเห็นไหมคะว่าพวงแก้มยกขึ้นแล้วก็ร้อยไหมเก็บกรอบหน้าเห็นไหมคะว่ากรอบหน้าน้องสวยเลยนะคะแล้วก็ มีฉีดไขมันหน้าเด็กนะคะฉีดไปครึ่งเดียวพอนะคะเราฉีดครึ่งเดียวอีกครึ่งนึงเรายังไม่ทำ <laughs> น้องขำนะ เราจะให้เพื่อนๆทางบ้านเห็นชัดๆนะคะว่าหน้าข้างนี้ค่ะคนไข้ยังไม่ได้ทำดูถุงมือหมอยังเลอะเลือดอยู่เลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราเอาแบบว่าเอามืออีกข้างนึงก่อน นี่นะเห็นไหมคะว่า ข้างนี้คือข้างที่ยังไม่ทำค่ะ นี่คือเราฉีดเสร็จปุ๊บจับคนไข้นั่งโชว์เลยนะคะบอกน้องต้องโชว์ค่ะสวยให้โลกรู้สวยให้โลกตะลึงนะคะเขาเรียกว่าสวยสะพรึงตะลึงกันทั้งโลกเอาไป <laughs> คิดแคปชั่นให้ <laughs> คิดแคปชั่นให้ด้วยนะคะเป็นไงคะ และนี่คือสวยจริงค่ะคุณน้องสวยมากนี่แล้วดูฝั่งนี้ค่ะอันนี้คือหน้าเดิมคุณน้องนะคะก็คือจริงๆก็สวยอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราอาจจะต้องมาเพิ่มความสวยกันอีกนิดนึงเพราะว่าเราจะสวยให้โลกตะลึงกันไป <laughs> เห็นไหมคะว่าพอทำเสร็จเนี่ยมันไม่บวมแล้วมันก็ไม่ช้ำมันไม่ต้องพักฟื้นอันนี้คือข้างที่ทำไปแล้วนะคะ อ่ะ นี่ ทำพร้อมกันได้เลยมีคนถามนะคะคุณจุ๋มถามว่าจะฉีดฟิลเลอร์ร้อยไหมทำพร้อมกันได้เลยเพราะคุณน้องก็ทำพร้อมกันทุกอย่างวันนี้มีทั้ง
วันนี้หมดเลยค่ะ
ไขมันฟิลเลอร์แล้วก็ร้อยไหม
โบท็อก
โบท็อกครบสูตรค่ะนะคะเห็นไหมคะว่าเรามาครบค่ะนี่นะคะ แล้วก็นี่คือข้างที่ทำแล้วนะคะเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยทัก inbox ได้เลยนะคะเรามีราคาพิเศษแล้วเราก็มีส่วนลดบอกแล้วมีส่วนลดใช่ไหมคะลดไปแล้วลดด้วยแล้วก็แถมด้วย <laughs> น้องขำเลยนะคะก็เลยขอรีวิวด้วยค่ะช่วยพี่ทำงานหน่อย <laughs> เห็นไหมคะว่าหลังทำกับก่อนทำเนี่ยต่างกันชัดเจนนะคะสีเหลืองคือยังไม่ทำนะคะสีขาวนี่คือทำเสร็จแล้ว เนี่ยเดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งเช็ดสีเหลืองออกก็คือเสร็จหมดแล้วเห็นไหมคะว่าเราโชว์เลยว่าพอหลังจากที่เราทำเนี่ยผลงานเราไม่มีบวมช้ำเลยนะคะเห็นไหมคะไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ และนี่คือข้างที่ยังไม่ทำเห็นไหมคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็เข้ามาทักได้นะคะที่นี่เราปรับรูปหน้าโดยอาจารย์แพทย์บอกเลยว่าสวยราคาประหยัดนะคะบอกเลยว่าไม่มีอาจารย์แพทย์คนไหนคิดถูกเท่าหมอแน่นอนกล้าบอกนะคะก็วันนี้หมอลาไปแล้วฝากอทิตาคลินิกนะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ